สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TheBhukita Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Call of Duty Warzone นะครับ ก็ตอนนี้วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมดที่ชื่อว่า Plunder Duels นะครับ ก็เป็นโหมดที่เราจะปล้นเงินนะครับ แล้วก็ส่งไปตามแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับ ให้กับลุงตู่ นะครับ ลุงตู่กำลังต้องการเงินส่วนนี้ วันนี้เราจะมาเล่นเกมCall of Duty Warzone นะครับ ซึ่งมันก็จะมีแบ่งเป็นโหมดนะครับ ก็ BR Quad เนี่ย แล้วก็ BR Trios แล้วก็ BR Solo นะครับ ก็คือที่มันจะบีบวงแคบมานะ แต่เราจะไม่เล่น เราจะเล่นกันในโหมด Plunder นะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนนะครับ ชื่อตาตั้มคือ แล้วที่ผมสงสัยคือทำไมขาคุณเดินได้ครับ ขาเทียม
รู้จักสงครามเวียดนามปะ
ครับทำไมครับ คือคุณไปรบที่สงครามเวียดนาม
ไม่ผมไม่รู้จักเล่าให้ผมหน่อยมันเกิดได้ไง
เอาไอ้ <laughs> โอเค ก็
ที่ขาที่ขาด้วนเนี่ยเพราะว่าไปเหยียบกับครับผม
เหยียบกับระเบิดแล้วครับ
กับข้าวเนี่ยครับทหารตีเอาขาหักอะ
เมียตบแน่นอน เฮ้ย เลี้ยงหมาด้วยเหรอ พันธุ์อะไรครับเนี่ย
เลี้ยงหมาด้วย
อัลเซเชียนสินะ
ล็อกไวเลอร์
อัลเซเชียนสินะ
ชื่ออะไรครับ มันชื่ออะไรครับ
ล็อกกี้ครับล็อกกี้
ล็อกกี้ ฝึกมาแพงไหมครับ
แพงครับ50,000
50,000เลยเหรอ ล็อกกี้นั่ง ล็อกกี้
มันจะไม่นั่งนะฮะมันไม่ค่อยฟังคนอื่น
อ๋อ
มันจะเดินอย่างเดียว
ตั้มลองสั่งมันกินข้าวหน่อยดิ
มันจะเดินอย่างเดียวมันไม่ค่อยกินนะครับผม มันไม่ค่อยกินข้าวครับ
อ๋อ โอเค มันไม่หิวไม่อะไรเลยเหรอ ฮะ
ไม่อะไรเลยเดินอย่างเดินทั้งวันอ่ะ
เดอะล็อกกี้ เดี๋ยวกูยิงทิ้งแม่งเลย ล็อกกี้
โอ้ยิงหมานะฮะล่าสุด
ผมมากับเพื่อนผม โควิด -19
โควิด -19 นะ
โอเค ลงไหนกันดีครับ ดาต้าลงไหนกันดี ผมแนะนำขอ
ไปเบอร์โซ
ตรงนี้เหอะ ผมเหมือนไม่แล้วใจอ่ะ TV Station เนี่ย เราจะไปลงกันที่ช่อง 3 นะครับ
ไปครับไปครับ
วันนี้ผมจะไปเป็นผู้ประกาศข่าว ร่วมกับทาง
คุณหนุ่มคุณหนุ่ม
คุณเอกราชไม่ใช่
คุณหนุ่มคุณหนุ่ม
คุณหนุ่ม กรรชัย นะครับ ประกาศข่าวโควิดวันนี้ ไหนดูดิมีคนลงกับเราไหม ไม่มี
ไม่มีนะ
ทางสะดวก
ไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราจะมุ่ง
สิ่งแรกที่เราต้องตามหากันเลยนะครับ ก็คือ เป็น
ผู้หญิงนะฮะ
ไม่ใช่ครับ เป็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผู้ติดเชื้อจำนวนยอดผู้ติดเชื้อ
เฮ้ยเราต้องมาหาหญิงดิ
ขอโทษครับ อย่ามาใกล้ผม ไกลผมด้วยครับ ฮัลโหล 20 เมตร
โอ้โหโทษโทษ นี่เราต้อง โซเชียล
Social Distancing นะครับ
ใช่โซเชียลมีเดียนี่นะฮะอัพรูปลงเฟซ
ก็นี่ โอเค โอเค ใช่ มาถึงพูดตามหลักความจริงกันคือเราต้องเก็บเงินนะครับ เก็บเงินแล้วก็เพื่อที่จะส่งไปตามจุดที่
นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นจุดส่งเงินนะครับ ที่มันจะขึ้นเป็นรูปหมูกระปุกออมสิน
เป็นรูปหมู
เดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะได้เห็นกัน ปัญหาตอนนี้ของผมคือลงยังไงวะจากตึกเนี่ย
อ่ะ
ก็
ถ่ายทอด
เดี๋ยวจะส่งเงิน ซึ่งตอนแรกเราก็ต้อง วิ่งหาเงินเก็บเงินนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เงินก็จะขึ้นมาตามมุม ซ้ายล่างนะครับ ว่าจำนวนยอดเงินเรามีเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ท็อป 10 กันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เฮ้ยวันนี้เขาหยุดกันเหรอตั้ม
ประกาศข่าวนะฮะ
เนี่ยวันเสาร์ไม่มีพนักงานทำงานเลยเนี่ย
ใช่
ผมอยู่ในออฟฟิศเนี่ย
นอนเดี๋ยวผมเป็นในถ่ายทอดให้
ช่อง BCH4 นะครับเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือ ตอนนี้คือเราต้องเก็บเงินส่งไปที่ตามจุดต่างๆ ซึ่งเราก็ต้องเรียกเฮลิคอปเตอร์ลงมานะครับ เพื่อรับเงินไป แต่ มันจะโชว์ขึ้นในแผนที่เนาะซึ่งมันก็จะทำให้ คนเนี่ยมาลุมตอมเราอย่างกับเราเป็น ดอกไม้ในหมู่ ผึ้งนะครับ ถ้าเราพูดในภาษาสวยงาม แต่ถ้าพูดกันก็คือเราเป็นขี้ในหมู่แมงวันนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาประกาศข่าวกันโอเคครับฮัลโหลสวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้
สวัสดี
ขยับซ้ายหน่อยครับ ขยับซ้ายหน่อยโอเค ตกเฟรมครับฮัลโหลตกเฟรมซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย บอกให้ซ้ายนี่ยิงแม่งเลยบอกให้ซ้าย
อ๋อสายโอ้ยอย่ายิงผม
<laughs> โอเค เข้าเฟรมแล้วครับฮัลโหลพูดเลยครับฮัลโหลวันนี้มีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่ครับ
ผมมาดีครับผมมาดีครับ ก็วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม4 รายนะรายแรกนี่
วันนี้ <laughs> โอเค ตั้มดื่มกาแฟซะหน่อยสิครับเนี่ยแก้วกาแฟวางอยู่เนี่ย
ได้ครับ
เนาะ เราจะลงกันที่ซูเปอร์สโตร์เพราะว่า ผมมีของที่ผมจะต้องซื้อ
เช่น
มากมายนะฮะ อย่างเช่น เบียร์
ครับผมมาม่า
มาม่าอาหารแห้งเอ้ยผมว่าจะไปโหมดอาหารแห้งเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะล่มไม่กลางอ่ะ
ยา
<laughs>
รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
อุ้ย ล่มไม่กลางอ่ะเอ้ย ทำไมผมได้ยินเสียงคนเดิน
เจอละเจอละ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยดาวดาว
มันดาวครับ
สวย
นี่
ไม่รู้มีอีกไหม ข้างหลังมีกล่องเงินเพื่อนไปเอามันตัวมัน
อ่ะ
เก็บ ไม่รู้ว่ามันโดดมาอีกไหมนะ แต่ว่ามันต้องมีอีกอะต้องมีอีกตัวนึง
แสดงว่ามีคนจะมากักตุนอาหารเหมือนเรานะฮะ
โอ้นี่ใครตั้งระเบิดไว้
ตรงนี้ครับ นี่ที่ผมมาร์คให้นะฮะ
อ๋อยา
โอ้โหลงจอดรถ คนอย่างโล่ง เขาน่าจะทำถูกกันละนะฮะก็คือเขาไปกักตัวอยู่บ้านกันนะฮะ
ใช่
เอ้ย
ตรงนี้โรคระบาดนะฮะ ยิงมันเพื่อนยิงมันมาอีกไหม มาอีกมาชัวร์มาชัวร์ ระเบิดไปก่อนระเบิด
มันอยู่ไกลมาไอ้ตามไอ้เฮีย เกือบโดนกู
เจอปะ
เดี๋ยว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 
อ๋อข้างบนหัวข้างบนหัว นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่เพื่อน อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างหน้าห้าง
เข้าไปละเข้าไปละเข้าไปละ
ตัวผู้หญิงใช้ปืนคู่โอ้โห ทันไหมทันยิงมันเพื่อนโอ้โห มีรถนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราจะใช้รถ เราจะไป โอเคบอลลูนเนี่ยมันจะนับถอยหลังนะครับก็คือมันเหมือนเป็น ชุดคิดที่เราจะสามารถ ส่งเงินได้โดยที่เราไม่ต้องเป็นต้องไปตามจุดที่
ไปแล้วนะฮะ
เขาส่งเงินนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันตรงนี้ครับตั้มข้างหลังนะครับเดี๋ยวมันมีกล่องเงินหล่นอยู่นะครับ ก็ คุณผู้ชมคิดว่าผมติดหรือยังเนี่ยไอคนที่มันขับรถอยู่ด้านหน้าผมเนี่ยมันชื่อโควิด -19 นะฮะ
ติดแล้วนะฮะ
<laughs>
ติดแล้วนะฮะตอนนี้
ติดโควิดเหรอครับ
ติดเกมนี่นะฮะ
โอเคช่วงนี้ก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็พักผ่อนอยู่ในบ้าน
เล่นเกมอยู่บ้านนะฮะ
เล่นเกมอยู่บ้านแล้วกันนะครับดีกว่าไป เป็น
สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงแล้วก็ก่อให้เกิดผลเสียทางสังคมนะครับ คิดว่ามีคนไหมตั้มจอดก่อนดีกว่า ตั้ม ไม่คิดจะใช้รถเป็นกำบังให้ผมเลยเหรอ
ไม่ฮะเราฝีมือล้วน
โอเคผมยืนอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะไม่มีคนเฮ้ยรถไหลรถไหล
ๆได้
<laughs> รถไหล เฮ้ย โอเค ผมว่าผม เดี๋ยวรถไหลรถไหลตั้ม
เดี๋ยวต้องไปส่งตังค์นะครับมีอยู่150,000
ที่ส่งเงินมันยังไม่ขึ้นมาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปทำภารกิจกันก่อนไปเลยผมว่าไปเลยดีกว่าไอ้จุดสีแดงๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันคือ โซนที่ กลุ่มมหาเศรษฐีอย่างเช่นบิลเกตอยู่นะครับซึ่ง เราเป็นอันดับ10นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น มาร์คซักเกอร์เบิร์ก นะครับ
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก เราจะไปล่านะฮะ
โอเค อะไรอ่ะ เฮ้ยผมมีบอลลูนเนี่ยมันจะ reset ได้นี่นะ
ใช่
เดี๋ยว ตั้มคือประเด็นคือตอนเนี้ยเราอยู่ในกลุ่มโซนสีแดงคือคนที่มีเงินติดตัวเยอะนะครับ
แล้ว
ซึ่ง มันจะมาหาเราแล้วมันจะมาหาเราละ
นี่ไง แตกไหมแตกไหม แตกแล้วตัวนึงแตกแล้วนั่นไงนั่นไงเพื่อน
อุ้ย
โอ้ยสไนสไน
มันมาล่อเราแล้ว
กดผิด
โอ้ โอ้นิวเคลียร์
โอ้ยกดผิด
แล้วทำไมเป็นดาวเนี่ย
เอ้ย
ดาวเพราะอะไรเนี่ย
ดาวเพราะกดผิดครับผม <laughs>
<laughs>
ไม่น่าเลยครับผมไม่น่าห้าวแล้ว
โอเค คนที่ไหนครับ mark หน่อย คนที่ไหนนี่ คนที่ไหนนี่
คนเลยคนเลย
เลยไล่นี่
<laughs>
ผมคนคอน
นี่เจอละ
ไหนฮะ
นี่เจอละเจอละนี่ฮะหลังรถครับ
ดาวครับ
ล่วงไปดีฮะล่วงไปดีฮะ
ผมคนคอนฮะ
อีกตัวหนึ่ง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 โอ้โหผมล่วงครับผม เพราะว่าไม่ได้ใช้ครีมนวดนะฮะ
ทำไมครับผมร่วง
ผมร่วงเลย
โดดลงมาครับโดดลงมา
โดดไม่ได้เพื่อนติดเลย
มันอยู่ไหนกันครับเนี่ย
ซ้ายตรงนั้นหลังรถหลังรถ เดี๋ยวดูให้ดูให้ อยู่ในอาคารเพื่อน
ตั้มโดดมาหน่อยดิ
โดดไม่ได้เพื่อนติดเหล็กซ้ายข้างหน้ามึงสวย
อุ้ย
เดี๋ยวลงมาใหม่ข้างหลังโอ๊คข้างหลังมาตัวหนึ่งเสื้อสีแดงผู้หญิง
เกือบตาย เดี๋ยว ใส่เกราะก่อน
มาละมาละ
ไอตัวเสื้อสีแดงยังไม่ตาย
โอเคลงไปครับ โอ้ยขวาก็มี
อย่า ปิดประตูตีกูเลย โอเคโควิดรอผมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไป ไม่เอาอ่ะผมช่วยโควิดไม่ได้ช่วงเนี้ย ใครๆก็รังเกียจโควิดกันทั้งนั้น แล้วเรื่องอะไรผมต้องมาโดนยิงนี่
ใช่ใช่
นี่ ยิง RPG ใส่เหรอ อุ้ยกองเงินอะ ไม่ขอตั้งขอเกาะก่อนตอนนี้
ดาวดาวแตกแตกแตกหนึ่งแตกครับผม
หมายถึงมันแตกเหรอครับ
ครับผมคิวได้ครับ <laughs>
เฮ้ยผมได้ยินเสียงกล่องแถวเนี้ย โอเค
ตัวผู้หญิงตายแล้วตัวผู้หญิงเสื้อ แดงตายแล้ว
cash drop มาแถวนี้นะฮะ
แต่ผมลงไปเอาเงินข้างล่าง
เดี๋ยวผมว่าเราต้องรีบส่งเงินกันก่อนไหม
ข้างบนมีคนข้างบนมีคนเพื่อน
บนไหน
บนหลังคา
ไหน
เดี๋ยวตามไป
ไม่มีนะไม่มีนะ
เราว่าเราไปส่งตังค์ดีกว่าไป
ผมว่าต้องใช่หลังคาบ้านไหนครับเนี่ย
นี่หลังนี้หลังนี้ หลังนี้แหละ
เดี๋ยวผมอยู่บนหลังคา
เห็นปะ ได้ยิงอยู่
เดี๋ยวผมโดนยิง อุ้ยโดนยิง
ตาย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 
อุ้ยหลังอ๋อมาจากในป่า อ๋อยิงผมจากในป่าเดี๋ยวละผมมาที่เดิมโอเค
มันกำลังส่งตังกันอยู่เลยฮะท่านผู้ชม
มา จริงแล้วนะ
เอาตรงนี้หรือว่าเอาข้างบนเอาข้างบนไหม
รอดูเลย เพื่อนรอดูเลยนะฮะผมเอาจริงละ
เดี๋ยวผมจะดักทางนี้นะฮะ เย้5 คิวครับผม
Enemy dropping into the AO.
มีคนลงเพื่อนนี่
เดี๋ยว
ดาว
เฮ้ยผมเอาเกาะไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีคนข้างบนมีคนข้างบน นี่ โอ้ย
มีคนยิง RPG มาโคตรเกลื่อนแถวเนี้ย
ต้องไปเอาคิวคนที่อยู่บนเขา ยิงรถเพื่อนยิงรถ โอ้ยใครยิงเนี่ย สวยเพื่อนที่รถสองตัว
แต่ผมลงไปเก็บเงินไม่ได้อะ
โอ้ยตายแล้วโอ
ลงไปเก็บเงินไม่ได้
้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็มีอะไรก็ติชมกันมาได้นะครับเพราะว่านี่ก็เป็นคลิปแรกของผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ
โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Derp, derp,
Derpity derp derp.
derp, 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 derp,
Derp derp diddy derp.
derp, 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 derp.